สวัสดีครับ เรามาดูปั้มชัก 2 นิ้วนะครับ กับมอเตอร์ ดี ซี มอเตอร์นะครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วใช้กับแผง solar cell สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับจำนวน สี่ แผงนะครับ ก็รวมกันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตรงนี้เราสามารถส่งน้ำได้ไกลถึง ร้อย กว่าเมตรนะครับ ระยะตรงนี้
ตัวน้อยมันจะโล่งเฮียกะ
ซึ่ง น้ำเต็มท่อเลยนะครับ ถ้าเราต้องการส่งไปไกลอีกนะครับ ก็ทดไปอีกนะครับ ก็จะได้เป็น สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ ครับ ตรงนี้คือท่อที่เราทดไปนะครับ ท่อ สอง นิ้วนะครับ ทดเป็น หนึ่ง นิ้วนะครับ จากตรงนี้ไปหาปั๊มก็ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ทดขึ้นเขาไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับ เห็นไหมครับ เราจะสังเกตเห็นแผง solar cell สี่ แผงนะครับ ก็แผงละสามร้อยสามสิบ
พ้นแล้ว
วัตต์นะครับ รวมกันก็ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ
อืม
สามารถ
นี่แดดเบาละ
เพียงพอต่อการใช้งานได้ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่แดดออกนะครับ คือถ้าเราใช้ สอง แผงนะครับ มันทำงานได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เวลาแดดมันไม่ค่อยมีนะครับ มันก็ไม่สามารถทำงานได้ แต่เรา สี่ แผงเนี่ย สามารถรองรับการทำงานได้ทั้งวันแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือที่เราติดตั้งปั๊มนะครับ ที่เราติด solarcell ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เบรกเกอร์แล้วก็โยกเข้ามอเตอร์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นต้นทางนะครับที่เราดึงน้ำขึ้นมาเป็นน้ำลำธารนะครับ ระยะดูดไม่ควรเกิน แปด เมตรนะครับ
ตามขึ้นเนินไปนะครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันอีกทีนึงนะครับ ระยะทางขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ ต่อขึ้นมาถึงระยะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถทดไปอีกนะครับ เป็นเนินขึ้นเขาเป็นนู้นอีก หนึ่งนิ้วทดไปนะครับ เห็นไหมครับ ระยะต้นทางที่เราได้ก็คือ ร้อยกว่าเมตรนะครับ ถ้าทุกคนสามารถ
ตัวน้อยมันจะโล่งเฮียกะ
อาอยากให้ไปได้ไกลก็ทดไปอีกนะครับ
ตัวน้อยมันจะโล่งเฮียกะ